ทำนายฝัน ฝันว่าตัวเองได้เก็บเห็ด คุณต้องระวังเคราะห์ร้ายที่จะเกิดแก่คนที่อายุน้อยที่สุดภายในบ้าน จะมีแต่คนนำพาโชคลาภมาให้คุณ จะมีโอกาสได้โชคลาภจากการเสี่ยงโชค ความรัก คนโสดได้ดีใจกระโดดโลดเต้น เพราะเจอคนที่ถูกใจมาสารภาพรักต่อหน้า คนที่มีคนรู้ใจจะมีเรื่องของบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง อย่าอยู่ใกล้เพศตรงข้าม เพราะมีโอกาสหวั่นไหวต่อกันสูง ดวงการงานการเงิน อาจจะต้องอดทนกับงานสักนิด และอีกไม่นานโอกาสของคุณน่าจะมาถึงเร็วๆนี้ คนทำธุรกิจอิสระจะมีโอกาสเจริญก้าวหน้า แต่ระวังจะมีคนคิดอยากก๊อปปี้งานในแบบของคุณ คุณอาจมีการเปลี่ยนแปลงย้ายที่ทำงานหรือย้ายแผนก หรือมีการปรับตำแหน่งที่สูงขึ้นจากที่เดิม เลขเด็ดฝันว่าตัวเองได้เก็บเห็ด 45 92 01 38 367 925 ให้ Paper Doll Channel ทำนายฝันให้คุณนะคะ ขอบคุณค่ะ